สวัสดีชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงการเงินการงานความรักของชาวราศีมีน ในไทม์ไลน์ช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง Channel จัดป่าดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 นะคะ ที่คอมเมนต์ปัจจะมีแปะลิงก์วิดีโอคำแนะนำในเรื่องของการจองคิวดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้เลย หรือใครที่มีคำถามและข้อสงสัยในเรื่องของการดูดวง สามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ช่องปัดดูได้ทางลัคนาราศีแล้วก็เดือนเกิดค่ะ เน้นไปที่ราศีก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ลัคนาเปรียบเทียบเพิ่มเติม สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าอะไรเอ่ยนะ6เหรียญค่ะ6เหรียญแปลว่าการให้และการได้รับ เป็น energy ของคำว่ากัลยาณมิตร การอุปถัมภ์การทำบุญก็ได้ ทำบุญทำทานก็ได้ ขึ้นพลังงานไพ่ใบแรกแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะแนะนำก่อนว่าชาวราศี นะมีนนะคะทำบุญทำทานไหม หรือตอนนี้เรากำลังเจอใครสักคนที่อยู่ในโมเมนต์ของกัลยาณมิตรหรือเปล่า มีใครมาขอหยิบยืมเงินหรือเปล่า หรือว่าตัวเราเองกำลังต้องการการอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องการเงินจากใครหรือเปล่านะ ความเป็น6เหรียญให้ในจี้ของค้าขายดีมีโชคลาภได้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีของชาวราศีมีนเลยนะคะ ดูซิว่า10ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีมีนนะคะ พลังงานไพ่10ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีมีน ใบแรกเป็นไพ่ของ7เหรียญค่ะ โอ้ไพ่ก็มีแต่ไพ่เงินเงินเนาะแม่เนาะ <laughs> นะอันนี้นะคะ7เหรียญนะคะ เด็กถือดาบค่ะนะคะ1กระทาค่ะ เหมือนชาวราศีมีนกำลังจะไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆอ่ะ แต่อยู่ในภาวะแบบครุ่นคิดอ่ะ ตัดสินใจอ่ะ เครียดคิดมากกดดัน บางคนลงทุนไปแล้วค่ะ บางคนกำลังตัดสินใจ แต่ค่อนข้างอยู่ในภาวะครุ่นคิดอ่ะ จะลงไม่ลง ทำไม่ทำ ไปต่อพอทีอ่ะนะ นี้บางเรื่องบางอย่างเนี่ย คือเหมือนเราอ่ะรอคอยเรื่องตัวเลขตัวเงินอยู่จากการลงทุนก็ได้ นะรอคอยเรื่องตัวเลขตัวเงินอยู่จากการลงทุนก็ได้ แบบอยากอารมณ์ประมาณว่าอยากรู้ว่าที่ลงทุนไปเนี่ยจะได้กำไรไหมประสบความสำเร็จไหมได้ตัวเลขตัวเงินไหมถ้าได้ถึงยังไม่ได้ในตอนนี้ก็ยังอยากจะรอก่อนนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้จะตัดสินใจยังไงดีจะลงทุนเพิ่มไหมจะไปต่อหรือพอทีนะ แล้วก็ขึ้นไพ่ของ3เหรียญค่ะแต่ energy ไพ่มันก็ดูให้โมเมนต์แบบ ไพ่เวลาขึ้นไพ่เหรียญเยอะๆแบบนี้นะคะจะพูดถึงการใช้เหตุใช้ผล ในการคิดวิเคราะห์ การ ธุรกิจการงานก็ต้องมีอะไรนะ cash flow ใช่ไหมวางแผนการเงิน มีเรื่องของระยะเวลาถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะพูดถึงการรอเวลา แล้วก็อย่าไปเกี่ยวข้องกันในเรื่องของเงินทองก็ได้เพราะบางทีไพ่ก็จะบอกว่าอย่าตัดสินใจไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับเขารู้จักเขาให้ดีพอก่อนใช้เรื่องของเวลาเป็นคำตอบก่อนนะไม่ใช่ว่าจะรีบตัดสินใจไปลงทุนกับเขาหรือจะให้เงินเขาอะไรแบบนี้คุยไปก่อนใช้เวลาใช้เหตุผลไปก่อนอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก แล้วเงินกับงานอยู่ที่เดียวกันนะ เช่นจะลงทุนไหม จะลงทุนไหมจะไปต่อพอทีจะได้กำไรไหม จะให้เงินช่วยเหลือสนับสนุนเขาไหมจะไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนไหมอะไรแบบนี้นะในหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม ใบแรกค่ะนะคะใบแรกเป็นไพ่ของ1ถ้วยค่ะ1ถ้วยขึ้น1กระทา1ถ้วยขึ้น1เหรียญอันนี้ว้าวมากเลยหายากมากนะแม่เปิดไพ่ให้ดูหน้าคลิปนะคะเวลาไพ่เลข1ขึ้น3ใบแบบนี้ชัวร์นะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงสอบได้สอบติด นะ energy ของวันนี้มันเป็นอะไรที่คุณได้รับ ตามที่คุณรอคอยหรือได้ลงทุนลงแรงไป ฉะนั้นการที่คุณอยู่ในภาวะของคนที่แบบไปต่อพอทีรอได้รอก่อนนะค่อนข้างจะได้รับ ค่อนข้างจะได้รับ ได้เริ่มต้นได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงใครที่อยู่ในระหว่างการตัดสินใจจะลงทุน ดวงกำลังพามาสถานการณ์แบบลงดีไม่ลงดีแต่ดูเหมือนจะทำอยู่แล้วนะจ๊ะ ดูเหมือนจะทำอยู่แล้วนะ นี่การลงทุนมีความเสี่ยงไหมคือราศีมีนเนี่ยมีอยู่2แบบแบบแรกคือได้พลังงานของดาวพฤหัสคุณก็จะไปแบบทรงนี้เลย ได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนสอบได้สอบติดรับการเลื่อนตำแหน่งแต่คุณไปตามพลังงานของดาวเสาร์ บางทีดาวเสาร์มันก็พาเราไปแบบได้นะเพราะว่าดาวเสาร์ของชาวราศีมีนเป็นดาวเสาร์ในเรือนลาภะได้มาเงินดีงานดีแหละแต่เครียดนะโอ้เครียดมาก ดีไหมดีอ่ะโอ้โหแต่บริวารยุ่งยากคือมันเป็นการได้มาแบบ ถ้าเป็นพลังงานของดาวเสาร์ทำงานนะคะจะได้มาแหละแต่ว่าค่อนข้างจะเครียดคิดมากกดดันแต่ถ้าเป็นดาวพฤหัสทำงานเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่แล้วหรือว่าเป็นการได้ผลความสำเร็จนะคะได้ผลความสำเร็จนะขึ้น7เหรียญเนี่ยจะตรงกับ ดาวเสาร์ในเรือนลาภะของชาวราศีมีนคือมันต้องรอคอยด้านความสำเร็จนิดนึงนะคะ ไปฟังคลิปดวงดาวเพิ่มเติมนะเอา10ถ้วย 10ถ้วยอ่ะ2ใบเนี้ย2ใบเนี้ยนะเป็นเรื่องของ บุญวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไหว้พระขอพรประสบความสำเร็จ นะคะอันนี้ดีนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่า มีคนเข้ามาคุย แม่ต้องหาแบบเขามาเปย์แม่เลยนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคู่เจอแฟนเอาเจอได้ค่ะแต่รีบได้ไหมไม่รีบนะบอกไปแล้วว่าไม่รีบนะคะ พลังงานไพ่ของ9ถ้วย10ถ้วย ก็จับไพ่ดูน่าคิดนะไพ่ก็มาดีเลิศประเสริฐศรีและอย่าง9ถ้วย10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่อะไรไหว้พระขอพรใช่ป่ะ มาไพ่เป็นอัศวินถือถ้วยด้วย เอเนจีไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้เวลานี้ ชาวราศีมีนได้ไพ่ดีมากจ้านะ <laughs> ดีมากจ้านะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ไพ่ดีดีเลิศประเสริฐศรีนะเหมือนชาวราศีธนูเลยไพ่ดีมากนะมีไพ่เงินกับไพ่ถ้วยนะค่อนข้างจะพูดถึง ความสุขความสมหวังนะคะนี่ชาวราศีมีนเองเนี่ยเน้นเรื่องอะไรก่อนนะสังเกตดูไพ่จะพูดถึงแต้มบุญ บุญวาสนา นะสมหวังสมความปรารถนา นะมีไพ่ของการรอคอยที่ประสบความสำเร็จ การรอคอยที่ได้เรื่องตัวเลขตัวเงินการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ การที่เราจะได้สิ่งที่เราควรจะได้รับจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญวาสนาของเราเอจีไพ่ใบนี้ก็บอกอะไร ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมีวิกฤตศรัทธาแล้วเราอยากจะไปทำแบบทำทานนะทำบริจาคได้นะคะกรรมดีนะคะก็มีสิทธิ์จะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จได้พลังงานไพ่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เวลานี้ค่ะ ไทม์ไลน์ช่วงวันที่1ถึง10วันที่16ถึง31สิงหาคมค่ะพลังงานไพ่ของชาวราศีมีนถ้าเป็นเรื่องของการงานมีโอกาสจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสจะรอคอยประสบความสำเร็จสอบได้สอบติดนะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญวาสนาของตัวเองนำพาให้สมหวังสมความปรารถนาอาจจะมีบางคนบางท่านได้มาแล้วหนักเหนื่อยยากบ้างก็ขอให้ใจเย็นนะคะมันจะเป็นความต้นร้ายไปดีใครที่จะตัดสินใจลงทุนไพ่วันนี้พูดถึงการลงทุนได้อยู่แล้วนะคะหรือถ้า มีการลงทุนอยู่แล้วนะคะนี้ถ้าเกิดใครที่ลงทุนไปแล้วแล้วรอคอยเรื่องตัวเลขตัวเงินก็รอหน่อยนะเพราะไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้มันพูดถึงการที่เราจะได้รับนะคะเราจะใช้พลังงานของความวิริยะอุตสาหะก็ได้หรืออาจจะใช้เรื่องความเชื่อนี้ปัดอะเป็นคนที่ มีมุมของความเชื่ออยู่แล้วพอดีปัดก็อาจจะมองถึงคนร่ำคนรวยมหาเศรษฐีนะคะที่เขาก็มีฐานะการเงินที่ดีก็ค่อนข้างจะมีเรื่องของความเชื่อคือมันเป็นเรื่องของการคิดดีทำดีได้ดีนะคะ มันไม่ได้แปลว่าความงมงายเนาะถ้าเราทำแล้วสบายใจถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับนะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้ามันไม่ทำให้เราแบบว่าเชื่อไปแล้วเป็นหนี้เป็นสินเชื่อไปแล้วทำให้ชีวิตเราแย่ลงตกต่ำลง เราก็ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะอย่างไพ่ก็จะขึ้นมาแบบพระพิฆเนศอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือได้นะตามไพ่ก็ค่อนข้างจะพูดถึงการงานกับการเงินที่มีโอกาสจะสมหวังสมความปรารถนา ได้รับในสิ่งที่เราต้องการนะคะอาจจะมีบางคนบางท่านที่รอหน่อยแต่ก็เป็นการรอที่สมหวังสมความปรารถนาได้เช่นกันนะคะใครอยากจะแบบว่าใช้พลังงานแต้มบุญผลักดันหน่อยก็ลองไปทำบุญหรือไปไหว้พระขอพรดูนะอย่างที่ปัดบอกไป พลังงานไพ่ในเรื่องของความรักเหรอความรักเป็นเรื่องของการศึกษาดูใจ อยู่ในระหว่างการตัดสินใจจะไปต่อหรือพอทีนะไปใช้เรื่องของเวลาและเหตุผลเป็นคำตอบแต่มีโอกาสที่จะได้ปักหมุดเดินหน้าความสัมพันธ์ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องที่รีบไม่ได้นะเป็นเรื่องที่รีบไม่ได้ถ้าเป็นข้อควรระมัดระวังเช่นถ้าเราเจอใครเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะแล้วเราแบบ อย่างที่ปัดบอกถ้าง่ายคือเราต้องเจอสายเปย์นะคะอันนี้คิดง่ายตัดสินใจง่ายใช้เรื่องเวลาใช้เรื่องเหตุผลชัดเจนถูกต้องลงตัวก็เดินหน้ากันไปแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจ ว่าเอ้ยรู้จักกันไม่ 2-3 เดือนเขามาชวนเราลงทุนนู่นนี่นั่นเราควรลงทุนดีไหมแล้วไพ่บอกว่าเราอยากจะตัดสินใจไปลงทุนด้วย นะคะเพราะว่า มันมีไพ่ของการแบบอยากเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยหรือความรักความชอบแต่ปัดอาจจะแนะนำว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อควรระมัดระวังเราก็ต้องดูตัดสินใจอยู่บนความเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมหรือใช้เวลาในการตัดสินใจหรือการคัดกรองเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มั่นใจในคนคนนั้นอย่าเพิ่งให้เงินอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งเปย์โอเคปะนะคะบางทีเราชอบเขาไงเรารักเขามากอะเราอยากจะให้ทุกอย่างกับเขาอะเพื่อที่จะได้เดินหน้าคือไพ่วันนี้เรามีโอกาสที่คุณจะแบบ support เปย์ให้เพื่อเดินหน้าเยอะด้วยนะแต่คุณเองยังลังเลใจไหมกังวลใจไหมใช่มากๆเลยนะงั้นใครที่แบบว่าอยู่ในจุดที่แบบ step หนึ่งเนาะใช้เวลาใช้เหตุผลในการคัดกรองใช้ความมั่นใจก่อนถ้ายังไม่มั่นใจอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งให้อย่าพึ่ง support แค่นั้นเองค่ะก็ save ตัวเองได้แล้วอย่าพึ่งใจร้อน <laughs> อย่าพึ่งใจร้อนนะเอจีไพ่เงินดีงานดีความรักดีค่ะถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการ support การเปย์เจอคนมาเปย์แม่ก็ happy ไปเลยแล้วกันเนาะไพ่ก็ดีอยู่แล้วไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันบ่อยๆเพิ่มเติมเท่านั้นเองช่วงพลังงานของดาวเสาร์เข้าสำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่กันผ่านได้ทุกวิกฤตอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่จะเป็นประเด็นเป็นปัญหาในพลังงานของดาวเสาร์ก็คือคนที่เป็นแบบ วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรกันอะซึ่งบัตรบอกเลยนะว่าไม่ยืดเยื้อนะ ความยืดเยื้อคือมีนไปยืดเยื้อเขาแต่เขาจะแสดงตัวตนค่อนข้างเร็วเพราะเรานี่แหละคือคนที่จะยืดเยื้อเขานะเพราะฉะนั้นการเป็นชาวราศีมีนเนี่ยถ้าเด็ดขาดในการตัดสินใจ อันนี้ก็จะดีมากนะจะดีมากเราสามารถที่จะ เริ่มได้เดินหน้าได้นะสิ่งที่คุณกำลังรอคอยในตอนนี้คือเรื่องของการปักหมุดความสัมพันธ์ ได้นะแต่คุณอย่าใช้ดราม่านะ อย่าใช้ความดราม่าคุณสมหวังได้แต่คุณอย่าใช้ความดราม่าความเป็นชาวราศีมีนนะอย่าใช้ความดราม่าเราจะต้องแบบเดินหน้าด้วยความเป็นโพสิทีฟเราจะได้สมหวังสมความปรารถนาเนาะนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ของคำแนะนำและบทสรุปค่ะ เพราะว่าพลังงานไพ่วันนี้จะพูดถึงความเป็นเหตุเป็นผลมากใช่ไหม เราจะสมหวังได้ถ้าเรามีความเป็นเหตุเป็นผลนะไพ่เป็น8ถ้วยค่ะ8ถ้วยแปลว่าอะไรการเดินหน้าการ move on การก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะ ก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอยู่แล้วอะไพ่ขนาดนี้8ไพ่ราศีมีนสุดยอดมากนะ ดูตั้งแต่ตรงนี้นะ6 7ใช่ไหม9 10ดูสิ สุดยอดมากเลข1 3ใบสุดยอดมากใน12ราศีราศีมีนนี่สุดยอดมากเลยนะ ใครใช้เหตุใช้ผลใช้เวลาแต้มบุญดีไทม์ไลน์นี้มีแต่รับกับรับนะอันนี้บอกเลยนะแล้วดู8กับ8อันนี้แปลว่าอะไรคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมขยับขยายก้าวหน้าพัฒนาดีขึ้น ลงตัว ไม่รู้จะพูดว่าไงดีไพ่ก็ดีอะ เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่บอกว่าอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ พลังงานไพ่ค่ะนะขึ้นมาเป็นไพ่ของ ไพ่เดทค่ะนะไพ่เดท รอเวลารอวาระรอโอกาสโอ้อันนี้พูดกันตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้ว รอเวลาที่จะเริ่มต้นรอเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์รอเวลาที่จะปักหมุดความสัมพันธ์นะ energy ไพ่ค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ของ Hermit ค่ะรอเวลาหน่อยนะจ๊ะ ความเป็น Hermit เหรอ Hermit เนี่ยเราอาจจะไปเจออะไรบ้างสองใบนี้พูดอะไรความห่างๆอย่างห่วงๆหรือว่าการเริ่มต้นในหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้องกับที่ปรึกษา นะคะหรือว่าเราไปเริ่มต้นในงานที่เราไม่ถนัด นะคะหรือว่าตัวเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่อาจจะไม่ถนัดหรือเป็นงานเกี่ยวข้องกับการที่ปรึกษา หรือเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆไปเลยอะที่เราไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปก็พูดถึงเราจะมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนาขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสที่ตัวเราเองจะได้ไปทำกับสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ตรงไลฟ์สไตล์ก็ได้นะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของเวลามันจะนำพาคุณไปเริ่มต้นหรือเวลาจะนำคุณ พาคุณไปดีขึ้นนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของการรอเวลาไทม์ไลน์นี้มันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่แบบ ต้องศึกษาหรือเข้าใจในตัวตนกันมากหน่อย นะคะไพ่ก็ดูเป็นแบบนั้นเรื่องเงินก็เงินเข้าหลายทางนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยก็แค่อย่าให้ใครหยิบยืมก็พอนะ <laughs> อย่าให้ใครหยิบยืมก็พอไประมัดระวังเรื่องแบบการให้การอุปถัมภ์การหยิบยืมใช่ไหมที่ปัดบอกไปเนาะตั้งแต่ต้นคลิปนะดูคำแนะนำและบทสรุปก็ยังให้ energy ที่เป็น positive กับชาวราศีมีนมากๆนะว่าไทม์ไลน์นี้คงเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเตรียมพร้อม กับการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือนำพาเราไปสู่การเริ่มต้นใหม่ๆแต่การเริ่มต้นใหม่ๆในที่นี้เนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่ารอเวลาที่จะลงล็อกลงตัวนิดนึงนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะต้องรอเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ รอเวลาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรอเวลาที่จะถูกที่ถูกทางถูกเวลาในการเริ่มต้นอะไรบางทีเราก็อยู่ในภาวะของคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดมากกังวลใจอย่างเงี้ย ในการเริ่มต้น คิดมากกังวลใจในเรื่องของการเริ่มต้นคิดมากกังวลใจในการตัดสินใจ นะหรือสิ่งที่เริ่มต้นไปแล้วอาจจะให้ภาวะแบบคิดมากกังวลใจกับตัวเรา นะซึ่งตรงเนี้ยปัดว่าเวลาจะช่วยให้อะไรดีขึ้นถ้าเรารู้สึกว่าไม่ถนัดไม่ตรงไลฟ์สไตล์หรือกังวลลองหาที่ปรึกษานะคะไพ่ของความเป็น Hermit จะแปลว่าที่ปรึกษาหรือผู้มีประสบการณ์ นะหรือนะคะส่องแสงสว่างนะความเป็น Hermit เนี่ย มันก็ต้องหาคนที่แบบตรงจริตกันด้วยนะ ตรงจริตตรงกันด้วยเนาะนะมาช่วยเราที่จะนำทางใช่ไหม เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า